เปิดว้าวธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสิน EP นี้คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าคอกาแฟห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าเราจะพาไปบุกโรงคั่วกาแฟสุดว้าวใจกลางเมืองอุดรธานีนั่นเองนะฮะที่แห่งนี้ต้องบอกเลยว่าเขาคัดสรรเฉพาะเมล็ดกาแฟเกรดดีพรีเมียมมาคั่วสดใหม่ทุกๆวันเลยแหละครับและที่สำคัญนะฮะเขาสร้างยอดขายต่อเดือนถึงหลักแสนเลยนะฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คุณผู้ชมฮะพี่ปอนครับผมเรียกว่าเป็น CEO ของ Mavin Coffee Roaster เลยนะฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
ตอนนี้กำลังเช็คกาแฟที่คั่วแล้วครับผม
โอ้โหน่าสนใจมากจริงๆฮะวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลายเรื่องนะครับผมแต่ว่าเรื่องที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้มากๆและผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะยอดขายต่อเดือนนี้ได้หลักแสนเลยนะครับ
ก็ประมาณนั้น
แสนต้นแสนกลางแสนปลายแสนไหนดี
แสนสาหัสใช่ไหม
ไม่นะแต่ต้องบอกจริงๆนะว่ายอดขายเนี่ยก็คือปังมากจริงๆเราก็เลยมากันที่นี่ตอนนี้ร้านกาแฟหลายที่นะฮะก็เปิดกันเยอะมากนะครับผมมันก็มี signature แตกต่างกันไปแต่ทำไมจะต้องเป็นกาแฟของมาวิน
ก็ของเราเนี่ยก็คือจะมีความแตกต่างจากร้านกาแฟร้านอื่นที่ร้านกาแฟร้านอื่นไม่มี
ครับขอแบบว้าวๆเลยนะ
ครับ ว้าวแรกครับผม
ครับ
เกษตรกรว้าว เกษตรกรว้าวคืออะไรนะครับก็กาแฟทุกเม็ดที่คั่วที่มาวินเนี่ยตัวกาแฟพวกนี้เราก็รับมาจากเกษตรกรท้องถิ่นที่ปลูกที่หนองบัวลำพูว้าวที่2
ว้าวที่สอง
นักคั่วกาแฟว้าว
นักคั่วกาแฟว้าวด้วยเขาจะว้าวยังไงอ่ะ
ก็นักคั่วกาแฟที่มาวินเนี่ยเราเน้นสร้างคนที่มาคั่วกาแฟเนี่ยเป็นคนท้องถิ่นเราก็จะนำเขาที่คั่วไม่เป็นมา train ในห้องแห่งนี้แหละสร้างงานสร้างเงินสร้าง skill เพื่อที่จะเอา
โอ้เยี่ยมไปเลย
skill เนี่ยไปทำมาหากินต่อในอนาคต
อ๋อคือได้ skill แล้วก็ไปไม่ต้องมาทำแล้ว
ใช่แห่
เอาคนอื่นมา
ไม่ใช่ ว้าวที่3ก็คือผู้ประกอบการรายย่อยว้าวผู้ประกอบการรายย่อยว้าวก็คือเราส่งเมล็ดกาแฟที่คั่วแล้วให้กับผู้ประกอบการรายย่อยและต้นทุนที่โอเคด้วยการที่ต้นทุนเขาน้อยลงมันก็ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเขาเพิ่มสูงขึ้นทำธุรกิจแล้วเห็นกำไรเห็นเงินว้าวที่4แถมให้ลูกค้าว้าวคุณมาที่มาวินเนี่ยคุณจะได้คำถามหนึ่งคำถามเลยรับเป็นกาแฟระดับไหนดีครับ
ระดับไหนดีระดับที่พูดถึงนี่คือระดับอะไรฮะ
ระดับของการคั่วกาแฟกาแฟของมาวินมี signature อยู่4ตัวด้วยกันก็จะมีระดับการคั่วที่แตกต่างกันมีโปรไฟล์ที่แตกต่างกันมาจากลูกค้าแต่ละคนกินกาแฟไม่เหมือนกัน
ถ้าว้าวสักขนาดนี้แล้วแล้วก็ผมขอไปลองชิมเลยดีกว่าจะได้รู้กันไปเลยคุณผู้ชมฮะ
จัดไปครับผมคุณไทย
ได้เลยนะ ระหว่างที่เรารอเรามาล้วงลึกกันดีกว่านะฮะว่าที่มาที่ไปของ Mavin Coffee Roaster เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ร้านกาแฟแห่งนี้ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ตอนนั้นก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีวิชาในการคั่วกาแฟเราอยากเปิดโรงคั่วกาแฟที่ขายกาแฟในราคาย่อมเยานี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของโรงคั่วกาแฟมาวินแห่งนี้มาวินเนี่ยก็แปลว่า ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญนี่โอเคขอบคุณครับผมนี่มาแล้วนะฮะเดี๋ยวก่อนผมอดใจไว้ก่อนกำลังคุยเพลินแล้วตั้งแต่ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเข้ามาบริหารที่มาวินเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างมีอะไรที่เราเพิ่มเติมให้กับที่นี่บ้าง
Branding
ครับ
ความเป็นโรงคั่วกาแฟคือทำให้จุดแข็งของเรามันแข็งแกร่งขึ้นคุณค่าที่เราอยากส่งมอบให้กับลูกค้าชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ พี่ปอเนี่ยเข้ามาในช่วงจังหวะที่เรียกว่าเป็นจุดยากเหมือนกันในตอนที่โควิดมันยังระบาดเยอะๆเส้นทางตรงนั้นเป็นยังไงบ้างฮะที่ทำให้เรายังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย
ครับ
ครับผมแต่เราก็นี่อย่างที่เห็นเราก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
คุณผู้ชมครับพี่ปอนเนี่ยเป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้เข้าร่วมโครงการ GSB Step and Boost Up Program 2023 กับทางธนาคารออมสินด้วยและเขายังเป็น1ใน 10 ของ GSB Changemaker ปี 2023 เดี๋ยวให้เล่าถึงประสบการณ์หน่อยว่าได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้รวมถึงเงินทุนที่ได้มาแต่เราได้นำมาพัฒนาต่อยอดยังไงบ้างครับ
โครงการ GSB Step and Boost Up ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ผมได้เข้าไปไม่ผิดหวังคอนเทนต์การสอนอะไรเงี้ยมีการอัปเดตสิ่งที่จำเป็นต่อผู้ประกอบการหรือคนทำธุรกิจ
พูดถึงเรื่องเงินทุนที่ได้มาเรานำไปพัฒนายังไงบ้าง
ตัว product ที่ได้จากโครงการนี้จะเป็น product กาแฟ freeze dry กาแฟ freeze dry นี่ก็เป็นกาแฟที่สามารถชงได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องเป็นนวัตกรรมใหม่ใส่กาแฟ freeze dry ลงไปปุ๊บแล้วคุณเทน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็น
ครับ
คุณเทลงไปคุณก็จะได้กาแฟแก้วนี้เนี่ยที่คุณได้อยู่เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็คนๆแล้วก็กินได้เลย
เรามาลองชิมกันหน่อยดีกว่า เราคุยกันมาเยอะแล้วคอเริ่มแห้ง
ปล่อยไว้นานนี่มันเริ่มละลายมั้งครับวันนี้
แต่ความเข้มเนี่ยมันยังอึดอยู่เลยนะขออีกสักคำนึงนะ มันก็เข้มทุกอึกจริงๆนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมดูอยู่สามารถจะติดตามซื้อผลิตภัณฑ์รวมถึงความเคลื่อนไหวต่างๆของมาวินเปิดวาร์ปคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
สามารถที่จะ add LINE Official ของเราได้นะครับผมสามารถ
ครับ
add มาพูดคุยกับเราได้เลย
และสุดท้ายคุณผู้ชมฮะอยากให้พี่ปอนได้เล่าหน่อยมุมมองในธุรกิจในการทำร้านกาแฟในยุคนี้หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าอยากจะเปิดร้านกาแฟบ้างเราจะให้คำแนะนำยังไงได้บ้าง
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าร้านกาแฟคนต้องการเปิดเยอะมากมองไปทางไหนก็เห็นแต่ร้านกาแฟเพราะฉะนั้นการที่จะเปิดร้านกาแฟในยุคนี้นะเปิดได้แต่ต้องเปิดอย่างมีสติ
นะฮะแน่นอนคุณผู้ชมฮะว่าเรื่องราวของการทำธุรกิจเนี่ยคือเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยมีความต้องการจะทำแผนธุรกิจอยู่ในหัวของ ทุกๆคนอยู่แล้วแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะฮะที่หลายคนยังขาดนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นเลือดที่หล่อเลี้ยงธุรกิจของเรานั่นก็คือเรื่องของเงินทุนนะคุณผู้ชมครับ หลายคนขาดตรงนี้แล้วก็ติดตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแต่สบายใจได้ฮะให้ธนาคารออมสินเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับสามารถติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนและสินเชื่อ SME ได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุก ๆ สาขาเลยนะฮะหรือว่าเข้าไปสอบถามแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้ต้องบอกเลยว่าครบถ้วนจริงๆ ขอบคุณพี่บอลมากนะครับที่แบ่งปันความรู้ดีๆให้คุณผู้ชมในวันนี้นะฮะแน่นอนคุณผู้ชมครับกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสิน EP ต่อไป รับรองว่าเจ๋งเหมือนกันแน่นอนนะฮะรับรองว่าจะพาไปเจอธุรกิจที่ว้าวๆแต่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรและไปที่ไหน ติดตามให้ดีนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ